อ๋อก็ต้องการให้ให้ขานี้สูงกว่าใช่ไหม
ใช่ครับต้องการให้ขาสูงกว่าตึงครับอีกนิดนึง
อ่า
มันจะได้ออกแรงเยอะกว่าไง
อ่าโอเคนั่ง
อ่า เออ
อ่าโอเคยืนเดี๋ยวผมช่วยกด ปึ๊บ
อืม
อ่าอย่างนี้อย่างนี้ครับคุณพ่อจำไว้นะจำไว้นะ
อืม
เก่งไว้เก่งไว้ด้วยเก่งไว้ด้วยอย่าปล่อยนะครับผมปล่อยแล้วอย่าปล่อยนะ
อืม
ปึ๊บหนึ่ง สอง
อง สามคุณพ่อออกแรงตามมือผมด้วยนะครับข้างนี้ข้างนี้สี่ออกแรงตามมือผมออกแรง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 อ่า แรงไปตรงนี้
นี่ฝึกสักกี่เดือนได้ถ้าฝึกทุกสักกี่เดือนได้เนาะ
คือเริ่มจริงๆอ่ะเริ่มเบสิกเนี้ยครับผมว่าทุกวันมันก็
อืม
มันก็น่าจะดีนะแต่ว่าเราเน้นฝึกให้ถูกท่านะครับคือ
อืม
คือเราเรายืนอ่ะเราก็พยายามให้ให้มันตรงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะว่า ลองจินตนาการดูถ้าเราขามันงอไปข้างหนึ่งอ่ะยังไงก็เดินไม่ตรง
อืม อืม
คุณพ่อออกแรงไหวอยู่คุณพ่อข้างนี้ไม่ต้องเกร็งเยอะเนี่ยข้างนี้เกร็งแบบกล้ามขึ้นเลย อ่าครับปึ๊บ ออกแรงตามมือผมปึ๊บ
ออกแรงปึ๊บอ่าคุณพ่อพยายามนี้ทีนี้เดี๋ยวทำได้ครับพยายามพยายามพยายาม
แขนแขนอันนี้เหมือนว่ารู้สึกด้วยนะตอนเมื่อกี้ขยับได้ด้วย
อ่าปึ๊บออกแรงออกแรงออกแรงปึ๊บตามมือผมนะครับ ออกแรงออกแรงปึ๊บผมช่วยที่เหลือ โอเคข้างนี้ไม่ต้องใช้มันครับใช้ข้างนี้อ่ะออกแรงเหยียด ปึ๊บจำไว้จำจำไว้นะครับจำไว้ออกแรง ออกแรงครับคุณพ่อปึ๊บโอเค
เนี่ยพยายามอย่างเงี้ยทุกวันนะครับให้ อย่างน้อยมันก็คือตอนเนี้ยมันเหมือนแรงมันเกร็งมาปุ๊บฝึกมันฝึกได้แค่นี้มันจะไปต่ออีกนิดนึงอ่ะมัน
อืม
อืม
มันไม่มีแรง ต้องต้องพยายามฝึกครับคือเราคือเราเน้น passive ก็คือเน้นใช้มือเรานี่แหละช่วย
อืมอืม
แต่แต่จังหวะที่ช่วยเนี่ยให้คุณพ่อเขาพยายามทำตามมือเราให้ได้นะครับอีกนิดหนึ่งคุณพ่อได้ครับไปอีกทีหนึ่งเย็ดเย็ดเย็ด ปึ๊บโอเคโอเค นะครับอ่ะโอเคครับปึ๊บขาตึง โอเคตึงนิดนึงตึงตึงตึง ไม่อันนี้อันนี้หย่อนอันนี้หย่อนอันนี้ยก
อันนั้นยกพ่ออันนั้นยก
อ่ะตึงครับตึง ตึงตึงตึงหัว
เหยียบเหยียบเหยียบ
ยก เหยียบหัวมาหน่อยอย่างนี้หนึ่ง
อืม
สองยกยกนะครับไม่เตะนี้ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้ครับยก ตีเข่าขึ้นมา งอเข่าด้วย
ได้ ได้แค่นั้นก็เก่งแล้วเนาะ
อ่าอย่างนี้นะครับคุณพ่อดูผมนะไม่เอาอย่างนี้นะไม่เอาอย่างนี้นะ
อ่า
ไม่เอาอย่างนี้นะ
อ่า
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
อ่างอขึ้นนั้นพ่อ
งอขึ้นงอขึ้น
งอขึ้นมาผมช่วยผมช่วย
งอเข่าขึ้นพ่องอเข่าขึ้น
แรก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 ทำไม่ได้คือ
อืม
passive ก่อนคือเราจับก่อนนะครับวิธีการก็เราก็จับใต้ขาตึงโอเคคุณพ่อตามมือผมนะ
อืม อ่า อ่ายก
วางที่เดิม
ช่วยวางก่อน
ตึงลงไปขาตึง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 เหยียบอ่ะ
เหยียบ
อืม
ยก
ยก
ยกสอง
อืม
เออ
อ่าอีกทีนะครับ
เออ ต้องให้เส้นเอ็นมันคลายงั้น
ปึ๊บ ยก เออ
อ่า
นี่แหละนั่นแหละครับสามยก สี่ดีมาก
อ่า
นั่นแหละครับท่านี้ทำให้คุณพ่อยกขาเดินได้ไม่ไม่ไม่กวาด
อืม
ไม่กวาดนะครับอ่ายก
อืม
อ่า
อ่า